สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิทยาศาสตร์จานเดียวนะฮะรายการที่จะนำความรู้มาเสิร์ฟคู่กับจานอาหารที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักที่ไหนมาก่อนครับผมและเมนูที่เราจะนำมาเสิร์ฟในวันนี้มีชื่อว่า Carica Papaya Salad with Salted Sesame ครับผมอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทีเด็ดแบบไทยบ้านสไตล์เลยครับ โอเคเข้าสู่ช่วงคำศัพท์นะฮะคำแรกในวันนี้ครับผมมีชื่อว่า Carica Papaya ฮะ เป็นผลไม้ครับผลไม้ที่ เรียกได้ว่านิยมไปทั่วโลกเลยครับมีต้นกำเนิดแถบเม็กซิโกแล้วก็ตอนเหนือของอเมริกาใต้ครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูก นำไปแปลงสัญชาติไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกเต็มไปหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็น ฟลอริดาเท็กซัสแคลิฟอร์เนียฮาวายหมู่เกาะแถบแคริบเบียนแล้วก็พื้นที่อื่นๆในเขตร้อนแล้วก็เขตกึ่งร้อนด้วยครับเรียกได้ว่ากระจัดกระจายไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับผมคำว่า salted sesame เนี่ยฮะเป็นสัตว์น้ำครับผมโดยทั่วไปเนี่ยจะอาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลน ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องขออธิบายใบ้แบบสั้นๆง่ายๆแค่นี้พอแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปนะ โอเคส่วนเมนูของเราในวันนี้จะเป็นอะไรไปดูกันครับ และเมนูในวันนี้ของเราก็คือ papaya salad with salted crab หรือว่าส้มตำปูนั่นเองครับผม คำว่า Carica papaya เนี่ยนะฮะก็คือชื่อวิทยาศาสตร์ของมะละกอนั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปเมื่อตอนต้นเมื่อกี้นะฮะว่าเจ้ามะละกอเนี่ยเป็นผลไม้ที่ เรียกได้ว่านิยมไปแพร่หลายทั่วโลกมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อเจ้าปาปายาหรือมะละกอเนี่ยไม่ได้ใช้ทับศัพท์อย่างนี้ทั่วโลกนะครับไม่ได้ใช้คำว่าปาปายานะฮะแต่ว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกโดยเฉพาะของเขาอย่างเช่นในภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่าปาปายาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้เรียกว่าปาปายาด้วยนะครับเรียกว่าปาเปาครับผม หรือว่าอย่างในโปรตุเกสจะเรียกว่ามาเมาฝรั่งเศสปาปาเยเยอรมันปาปาจาอิตาลีปาปายเยคิวบาฟูเตอร์บอบัมบาและคนเม็กซิกันครับเรียกว่าเมรอนซาโปเต นอกจากนี้นะฮะในการทำ ส้มตำปูเนี่ยปูที่เรามักจะนิยมนำมาใช้กันก็คือปูดำครับผมซึ่งปูดำเนี่ยก็คือปูแสมนั่นเองครับ ปูแสมปูแสม ปูแสม ถูกแล้วปูแสม และชื่อของปูสะแหมเนี่ยก็คือ salted sesame นั่นเองครับผม มะละกอเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากทีเดียวนะฮะเพราะว่ามีสรรพคุณดีๆหลายอย่างแล้วก็ยังมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับผมไม่ว่าจะเป็นวิตามิน C วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 ธาตุเหล็กแคลเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็โปรตีนเป็นต้นครับผมเยอะแยะมากมายจริงๆครับแต่แน่นอนครับอย่างที่บอกไปว่าพออะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์เยอะๆอย่างนี้ก็มักจะมีโทษตามมาด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเราจะเรียกว่าเป็นแบบ เป็นโทษก็ไม่เชิงเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนครับอย่างแรกเลยที่เขามักจะพูดกันว่าถ้าเกิดว่าเรากินมะละกอสุกๆมากๆเนี่ยจะทำให้เราผิวเหลือง อันนี้จริงหรือเปล่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่ามะละกอเนี่ยมีสารบางอย่างที่ไปสัมพันธ์กับวิตามิน A ครับซึ่งจะทำให้เราตัวเหลืองนั่นเองพวกเบต้าแคโรทีนหรือว่าแคโรทีนที่อยู่ในพืชที่เป็นสีเขียวสีเหลืองอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็น แครอทมะละกอฟักทอง อะไรพวกนี้เป็นต้นครับซึ่งถ้าเกิดกินเข้าไปมากๆนะฮะก็จะไปสร้างเม็ดสีให้เกาะบนผิวหนังทำให้ผิวหนังของเราเป็นสีเหลืองได้นั่นเองครับแต่ว่าจะแตกต่างจากคนที่ผิวเหลืองเพราะว่าเป็นโรคดีซ่านนะครับโรคดีซ่านเนี่ยก็คือโรคตับซึ่งจะมีการสร้างเม็ดสีที่เรียกว่าบิลิรูบินครับผม มากขึ้นแล้วก็ทำให้เม็ดสีเหล่านี้เนี่ยไปเกาะตัวตามผิวหนังซึ่งนอกจากนี้นะฮะนอกจากจะไปเกาะตามผิวหนังแล้วเนี่ยยังจะไปเกาะที่ตาขาวด้วยนะครับ แต่ว่าคนที่ผิวเหลืองที่เกิดจากการรับประทานแคโรทีนเข้าไปมากๆเนี่ยจะไม่ได้มีอาการเหล่านี้เลยครับทั้งนี้ครับการรับประทานแคโรทีนเข้าไปมากๆเนี่ยนะฮะหรือว่าเบต้าแคโรทีนเข้าไปมากๆเนี่ย จนมันไปเกาะที่ผิวหนังอย่างเงี้ยครับมันเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผลเสียอะไรต่อร่างกายเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปคนที่รับประทานแคโรทีนเข้าไปมากๆเป็นจำนวนมากเนี่ยมีโอกาสที่จะ ร่างกายเขาจะเปลี่ยนแคโรทีนเหล่านี้เป็นวิตามิน A ได้ด้วยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปริมาณของวิตามิน A ที่ได้รับจากวิธีการนี้นะฮะก็ยังน้อยกว่าการรับประทานวิตามิน A เข้าไปตรงๆอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ส้มตำนะฮะที่หลายๆคน จะพูดกันว่ารับประทานส้มตำแล้วท้องเสียเนี่ยจริงไหมเกิดจากอะไรทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาสังเกตขั้นตอนกระบวนการทำส้มตำจริงๆเนี่ย ส้มตำเนี่ยเป็นเมนูอาหารที่ไม่ได้ผ่านความร้อนในการปรุงมาเลยครับจึงทำให้มีความเสี่ยงสูงที่จะเจอเชื้อแบคทีเรียต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากผักดิบมะละกอถั่วลิสง กุ้งแห้งอะไรพวกนี้เป็นต้นครับนอกจากนี้ตัวการสำคัญที่ทำให้ รับประทานส้มตำเข้าไปแล้วท้องเสียเนี่ยก็จะเป็นพวกปูดองปลาร้า อุปกรณ์ที่ใช้ในการปรุงอาหาร แล้วก็ตัวพ่อครัวแม่ครัวด้วยครับ คือถ้าปูไม่ผ่านความร้อนเนี่ยนะก็อาจจะพบแบคทีเรียได้ ส่วนปลาร้าเนี่ยก็ควรรับประทานร้านที่แบบ ต้มสุกแล้วเท่านั้นครับผมไม่ควรจะกินแบบดิบๆกันนะฮะดังนั้นครับตอนนี้เราอาจจะมองไปที่วัตถุดิบของทางร้านได้ อาจจะสอบถามพ่อค้าแม่ค้าได้ว่าปลาร้าที่นำมาทำเนี่ยต้มสุกแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่ามันยังดิบๆเนี่ยเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงครับผมปูดองก็เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผ่านความร้อนฆ่าเชื้อมาเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเหมือนกันครับ แล้วก็อุปกรณ์เองก็มีส่วนนะครับ อย่างที่เราบอกไปถ้าเกิดมันมีการปนเปื้อนหรือคนทำอาหารเนี่ยไม่ได้คลีนตัวเองไม่ได้ล้างไม้ล้างมือให้ดีก่อนที่จะมาทำเนี่ย ก็ ควรหลีกเลี่ยงเหมือนกันครับ อันตรายครับ เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยเกิดอาการท้องเสียได้นั่นเองครับผมซึ่งเป็นกันบ่อยเนาะและสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เมนูของเราพร้อมเสิร์ฟทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรง แล้วพบกันใหม่ทาง InnoLab Channel สำหรับวันนี้ผมหลุยส์นรุตเราคุณสารต้องขอตัวลาไปทานส้มตำปูก่อนนะครับ ไม่รู้จะท้องเสียหรือเปล่า สวัสดีครับ